สวัสดีครับ พบกับผมนะครับตั้มเวโลนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเทรนเนอร์ของ Wahoo Fitness นะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีคำถามอยู่ว่าเอเทรนเทรนเนอร์แต่ละตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร เริ่มด้วยตัว KICKR ที่เป็นตัวท็อป KICKR Core แล้วก็ KICKR Snap นะฮะราคาที่แตกต่างกันเนี่ยนะฮะมันให้ฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง วันนี้ผมจะมานำเสนอ แล้วก็เล่าให้ฟังหมด ทุกส่วนเลยนะครับผม โอเคครับผมเอาดูที่ลักษณะภายนอกก่อนนะครับ เริ่มจาก KICKR Snap ตัวแรกก่อนนะฮะลักษณะภายนอกของมันนะ KICKR Snap ก็จะเป็นเทรนเนอร์ที่หน้าตาคล้ายๆ คุ้นเคยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะฮะก็คือเป็นเทรนเนอร์แบบที่ถอดล้อหลังมาแล้วก็เอ้ยไม่ต้องไม่ใช่ถอดล้อหลังนะก็คือเอายกรถขึ้นมาแล้วก็เอาล้อหลังอะมาวางตรงนี้นะฮะแรงเสียดทานของมันก็เกิดจากตัวลูกกลิ้งตัวนี้นะฮะที่จะถูกับยางให้เป็นตัวสร้างความหนืดของมันนะฮะก็โครงสร้างก็จะเป็นเหล็กแข็งแรงนะฮะอุปกรณ์ที่มีมาให้ก็คือจะมีถาดวางล้อหน้านี้มาให้ด้วย เนื่องจากว่าอยู่ในกล่องด้วยนะฮะเนื่องจากว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะต้องเอารถจักรยานขึ้นมาวางบนนี้ แล้วก็รถล้อมันจะลอยขึ้น ก็ต้องมีการใช้ตัวถาดวางล้อหน้าเพื่อให้มันได้ระดับเท่าเท่าเทียมกันนะฮะอันนี้อันที่หนึ่งนะฮะสำหรับตัว KICKR Snap นะฮะส่วนตัวถัดมานะครับเรียกว่าเป็นรุ่นขายดีที่สุดเลยนะฮะก็คือตัว KICKR Core หน้าตาก็จะไม่เหมือนตัว KICKR Snap มันจะเป็นเทรนเนอร์ที่มีลักษณะของการต้องถอดที่ต้องถอดล้อหลังขึ้นมา แล้วใช้ตัว โม่ตัวนี้นะฮะแทนกับล้อหลังของเราก็คือล็อกรถติดไปเลย มันก็จะมีความแข็งแรงมั่นคงอยู่ ค่อนข้างมากกว่าตัว KICKR Snap นะครับผม ก็ จะตัวนี้มันจะขายดีมากที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะฮะ ต่อไปก็เป็นตัว KICKR ตัวใหญ่สุดของมันตัวนี้นะฮะจริงๆตัวนี้คือตัว original คือเทรนเนอร์ตัวแรกของ Wahoo Fitness ที่ทำมาตั้งแต่แรกเลยนะฮะตัวนี้นะฮะก็ผ่านมาหลาย gen แล้วนะฮะก็ เวอร์ชันล่าสุดปัจจุบันก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะอุปกรณ์ที่ได้มานะฮะก็จะมีเฟืองติดตั้งมาให้เลยนะฮะแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ cadence วัดรอบขาให้มาด้วย นะฮะปล่อยสัญญาณทั้งบลูทูธและทั้ง เอ เอ็น Plus นะฮะการใช้งานสามารถใช้งานได้กับจักรยานทุกแบบเลยขนาดล้อทุกล้อตั้งแต่ล้อขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วรถเล็กไปจนถึงล้อเสือภูเขา ยี่สิบเก้า นิ้วก็ใช้ได้หมด จะเป็น ดิสเบรกนะฮะ จะเป็นแกนปลดแบบธรรมดา หรือจะใช้ rear axle แบบเสือภูเขา หรือรถดิสเบรกสมัยใหม่ก็ใช้ได้หมดนะฮะ มีอะแดปเตอร์มาให้พร้อมทุกอย่าง โดยที่ไม่ต้อง ใช้เครื่องมือใดๆในการเปลี่ยน เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ เช่นแบบนี้เป็นแกนปลดธรรมดาใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้เป็น แกนแบบ True Axle ของเสือภูเขาหรือ Disc Brake เราก็แค่เอาตัวเดิมออก แล้วเอาตัว ตัวใหม่ของมันใส่เข้าไปแค่นั้นเอง ใช้มือแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ง่ายมากๆเลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะฮะ ทั้ง KICKR ตัวแพงสุดแล้วก็ KICKR Core ก็สามารถก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้มาให้ ใช้งานได้ง่ายๆ เช่นกัน นะครับผม และอีกอันหนึ่งที่เป็นความแตกต่างทางภายนอกนะฮะ ก็คือที่ผมจะพูดให้ฟังก็คือขนาดของ Free Wheel เอตัวนี้นะฮะ ขนาดของ ตัว Flywheel นะฮะน้ำหนักของ Flywheel ตัวนี้ฮะที่มันหมุนได้เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะแต่ละอันก็จะมีเหมือนกัน ขนาดก็จะไม่เท่ากันนะฮะซึ่งตัว Flywheel เนี่ยนะฮะตัวหนักสุดนะฮะที่ตัวนั้นนะฮะของ KICKR เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้า กิโลตัวนี้ ตัว Flywheel ตัวนี้นะฮะส่วนตัว KICKR Core ตัว Flywheel น้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิโล นะฮะตัว KICKR Snap น้ำหนักของ Flywheel จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิโล นะฮะ จะเห็นได้ว่าถ้าถ้าดูของ KICKR Snap ตัวนี้กับตัว KICKR Core ตัวเนี้ย น้ำหนักจะต่างกันค่อนข้างมาก ไซส์จะเห็นเลยแตกต่างกันเลยนะฮะถามว่า flywheel ตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงทำไมมันดูเหมือนว่ามันมีน้ำหนักมากแล้วมันจะดี flywheel ตัวนี้จะเป็นตัวจำลองนะครับ feeling ในการขี่ให้เหมือนใกล้เคียงกับ feeling ในการขี่จักรยานบนถนนจริงๆนึกถึงเวลาเราขี่จักรยานบนถนนนะฮะมันจะมีน้ำหนักทั้งน้ำหนักของตัวของเราแล้วก็น้ำหนักรถของเรามันวิ่งไปด้วยกันมันก็คือเหมือนมีแรงเฉื่อย นะฮะฉะนั้นไอ้การที่มันมี flywheel ตัวนี้มันเป็นตัวหน่วงเมื่อเวลาเราลดความเร็วหรือเร่งความเร็วตัวนี้จะเป็นตัวที่ให้ความรู้สึกตอบสนองใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดเพราะฉะนั้น flywheel ถ้ามันมีน้ำหนักมากมันจะให้ feel ค่อนข้างสมจริง นะฮะ ฉะนั้นตัว KICKR ตัวท็อปก็จะมี flywheel ที่หนักที่สุดแล้วก็รองลงมา KICKR Core แล้วก็ KICKR Snap นะฮะฉะนั้นอะไรที่ดีที่สุดแล้วก็หนักที่สุดมันจะอยู่ที่ตัว KICKR ตัวท็อปหมดนะฮะซึ่งสิ่งที่มันเป็นตัว อีกตัวหนึ่งที่มันทำให้มันแตกต่างกันด้วยก็คือเรื่องของน้ำหนักโหลดนะฮะอย่างตัว KICKR ตัวนี้นะฮะให้น้ำหนักโหลดสูงสุดได้ที่ สองพันสองร้อย วัตต์หรือเทียบเท่าประมาณ ความชันสูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งผมว่าไม่ไม่ใช่คนส่วนมากจะปั่นกันได้ถึงขนาดนั้นนะฮะส่วนถ้าเป็น KICKR Core รองลงมาจะรองรับอ่า power วัตต์สูงสุดที่ทำมาได้ใน หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ หรือเทียบเท่ากับเปอร์เซ็นต์ความชันคือใกล้เคียงประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ drop ลงมานะครับจาก สองพันสองร้อย มาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย จากนั้นจาก หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้ก็มาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่พันห้าร้อย วัตต์นะฮะก็จะอยู่ที่ตัว Snap ตัวเล็กลงมานะฮะจำลองความชันสูงสุดได้ตัวนี้อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ไล่เรียงลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะตามตามลำดับมาอย่างนี้นะฮะส่วนของที่ใช้ของที่ให้มาตัวนี้ก็จะเรียกว่าให้มาหมดทุกอย่าง full option ส่วนถ้าเป็นตัว KICKR Core ของที่ให้มาก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะก็มีตัวเครื่องแบบนี้นะฮะเฟืองก็ต้องอ่าหามาใส่เองตัววัดรอบก็อาจจะต้องซื้อเองแต่ส่วนมากบางทีถ้าบางคนขี่จักรยานมาแล้วก็มักจะมีเฟืองอยู่เผื่อหลายชุดอยู่แล้วก็อาจจะใช้เฟืองของอันเดิมใส่ก็ได้ตัววัดรอบขาก็ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดิมก็เล่นได้แล้ว ส่วน KICKR Snap นี่ก็ง่ายๆก็คือเอารถเดิมมายกใส่ปิดเลยแล้วก็ตั้ง ไอ้แรงหนึ่งตรงนี้โดยเอาล้อเอายางมาสีตรงนี้นะฮะอันนั้นก็คือความแตกต่างในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานแล้วก็เรื่องอ่า ความแม่นยำของวัตต์นะฮะตัวสองตัวนี้ KICKR กับ KICKR Core บวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น KICKR Snap ก็จะบวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ต่าง drop ลงมานิดนึง นะครับผมแต่จริงๆแล้วเราทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันใช้งานได้เหมือนกันหมดเพราะว่าการ support เรื่องของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อุปกรณ์เสริมหรือซอฟต์แวร์ต่างๆทั้งหมดนี้ใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว KICKR Climb ตัวปรับระดับล้อหน้าอัตโนมัตินะฮะหรือว่าเป็นตัว KICKR Headwind ตัวพัดลมปรับอากาศตัวนั้นที่เป็นระบบไร้สาย บลูทูธทุกทั้งหมดเนี่ยมันสามารถคุยเชื่อมโยงกันได้หมดเลยอย่างง่ายๆนะฮะไม่ได้มีกักฟังก์ชันพวกนั้นไว้ในรุ่นแพงรุ่นถูกแม้แต่ตัว KICKR Snap ก็สามารถรองรับพวกนี้ได้หมดทุกอย่างก็จะขาดแตกต่างกันบ้างดังที่อธิบายไปนะฮะ อีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของการเก็บพับเก็บถ้าเป็นตัว KICKR พับเก็บมันจะทำได้ขนาดนี้นะฮะ ก็คือจะเล็กเข้ามาหน่อย ประมาณนี้นะฮะสำหรับที่ที่ต้องการ save พื้นที่ตรงนี้จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะแล้วก็สามารถปรับระดับ ล้อที่จะใช้งานร่วมกันได้ อย่างง่ายๆเลยตรงนี้นะฮะตั้งแต่ล้อยี่สิบสี่นิ้วขึ้นไปจนถึงล้อเสือภูเขาก็สามารถปรับถอดฝาตรงนี้เลื่อนขยับได้เลยนะฮะส่วน KICKR Core ครับผมการพับทำได้เท่านี้นะฮะก็คือพับกระดับ ตัวนี้เข้ามา ก็จะเหลือเท่านี้ นะฮะ ส่วน KICKR Snap ก็พับเก็บได้ ค่อนข้างจะเล็กอยู่ นะฮะ ก็น้ำหนักตัวก็จะเบาลงมาด้วย ประมาณนี้ฮะ แต่ว่าถ้าบ้านมีพื้นที่ค่อนข้างมากไม่จำเป็นจะต้องพับพวกนี้เก็บคือ set station ไว้ได้เลยก็ อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ ตัว KICKR ก็ได้ KICKR Core ก็โอเคแล้วนะฮะลูกค้าหลายคนก็ มันก็เลยทำให้ KICKR Core เป็นอะไรที่ขายค่อนข้างดีกว่า มากๆนะฮะเรื่องการพับเก็บเรื่อง power การใช้งาน เรื่องอะไรอีกล่ะ ฮาร์ดแวร์ทั่วไปของที่แถมมาให้ นะฮะ ก็ คร่าวๆก็แตกต่างกันประมาณนี้ในเรื่องของการใช้งานอ๋อและอีกอันนึงนะฮะถ้าเป็นตัว KICKR Snap เนี่ยอย่าลืมพูดไปเลยถามว่าถ้าใช้กับ Disc Brake หรือว่าเสือภูเขาจะทำยังไงนะฮะ เพราะมันเป็นตัวแกนตัวล็อกแบบนี้นะฮะผมมาให้ดูถ้าอย่างนี้มันจะไปต้องซื้ออุปกรณ์เสริมขึ้นมาก็คือเป็นชุดแกนแบบนี้นะฮะของทาง Wahoo เองนะฮะ เขาทำมา เป็นแกนแบบนี้นะฮะ เป็นอะแดปเตอร์ สำหรับรุ่น Snap โดยเฉพาะอันนี้ต้องซื้อแยกต่างหากนะฮะก็คือถ้าเป็นรถเสือภูเขาหรือว่ารถดิสเบรกที่ใช้ Two Axle ก็เปลี่ยนตัวนี้ ลงไปแล้วเวลาใช้ก็เอามาล็อกแทน หมายถึงอันนี้ใส่อยู่เป็นในรถแล้วนะฮะ มันก็จะมีหัวอีกฝั่งหนึ่งมาทำให้มันล็อกอยู่ได้อย่างหนาแน่น นะฮะแข็งแรง เป็นแบบลักษณะนี้แต่ก็ต้องซื้อแยกแต่ถ้าเป็นรถแบบแกนปลดธรรมดาก็ใช้แกนปลดที่เขาให้มาใส่แล้วล็อกได้เลยก็ ใช้งานได้สบายใจเหมือนกัน นะฮะ แล้วข้อดีของ Wahoo อีกอย่างหนึงก็คือว่าถ้าคุณซื้อแล้วเนี่ยนะฮะในเรื่องของอะไหล่แล้วก็บริการการขายค่อนข้างจะเป๊ะมากนะฮะคือใช้แล้วสบายใจได้เลย นะฮะ ก็ มันจะยังมีถ้าซื้อมาลูกค้าซื้อมาใหม่ลงทะเบียนครั้งแรกนะครับมันก็จะมี voucher ให้เล่นฟรีในแอปดังๆหลายๆแอปเช่นเล่นฟรีของ Zwift เป็นฟรี member สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนประมาณนี้ยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกเดี๋ยวผมจะทำเป็นคอนเทนต์แยกออกไปต่างหากอีกทีก็แล้วกันนะฮะก็น่าจะ พอทราบความแตกต่างของแต่ละตัวไป อย่างพอสมควรนะฮะน่าจะครบถ้วนละว่ามันมีความแตกต่างมันอย่างไรบ้างนะครับผม อืมตอนนี้มีอะไรอีกไหมโอเคก็ถ้าไม่มีไงก็ขออนุญาตฝากร้านหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจผลิตภัณฑ์ทาง Wahoo Fitness นะฮะทางร้าน Velocity ทางเชียงใหม่ก็มีบริการติดตั้งเซตระบบให้ถึงบ้านเลยนะฮะรวมทั้งสอนการใช้งานทุกอย่างเอาให้ชัวร์ว่าคุณใช้งานได้เป็นและใช้งานได้คุ้มค่านะครับสำหรับช่วงเวลาที่เราจะต้องใช้อุปกรณ์ Indoor Training กันแบบนี้กันไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยทีเดียวนะฮะก็ยังไงก็ฝากร้านแล้วก็ฝากสนับสนุนด้วยแล้วกันถ้าไม่เข้าใจหรือมีคำถามอะไรสามารถถามได้ในคอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าถามในเพจของทางร้านเองก็ได้นะครับก็ยินดีสำหรับทุกคำติชมแล้วก็ทุกข้อสงสัยที่จะตอบให้นะครับก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวคราวหน้าก็คงมีอะไรดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับครับ